ครับ อันนี้ตั้งแต่ วันที่ 17ผมพ่นฮิวมิกวันนี้วันที่ 19นะกับ05234ไปครั้งหนึ่งเพราะว่ายังไม่ได้พ่นเลยตั้งแต่ฝน ตกแล้วก็ผมใส่ทางดินก็เป็นสูตร ฟื้นฟูดินนะก็เป็น824ไป2รอบเองนี่ครับ สภาพตอนนี้ออกมาเดี๋ยว จะพ่นตัวฮิวมิกบวกกับ052อีกครั้งเดียวน่าจะพอเพราะว่า ผมจะดูสภาพต้นกับสภาพใบแค่นั้นเองนะฮะ แล้วข้างในก็ไม่ได้แต่งข้างในนี่ฮะก็ ตัดเฉพาะกิ่งใหญ่อย่างเดียวแล้วก็เหลือเล็กๆไว้ฮะ ใบก็ยังไม่ได้ ถามว่าหนาไหมมันยังแบบเข้า คือเพเข้าแบบเริ่มจะสะสมอาหารเริ่มจะเป็นใบแก่นะอันนี้ก็เริ่มเพนั่นแหละก็มีความหนานิดหน่อยแต่ไม่ได้หนามาก อันนี้ก็คือทำแบบระบบ PRM ล้วนๆแล้วละ หญ้าผมก็จะไว้อย่างนี้เพราะว่า ตราดตอนนี้เราคิดว่าแล้งแต่ว่าเมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยนะผมว่า หญ้าเนี่ย ไม่รู้นะในความคิดผม ปีนี้ผมไม่ได้ตัดหญ้าผมเลี้ยงหญ้าอย่างนี้เลย ทุเรียนมันก็ไม่ได้ป่วยไอ้ต้นที่ป่วยเนี่ยมันก็โอเค มันเหมือนระบบหญ้าเนี่ยช่วยระบายน้ำเวลาฝนตกมาเนี่ย ดิน ที่โคลนเนี่ยเมื่อก่อนนะตัดหญ้าตลอด ตัดหญ้า จะไม่ให้นั่นมากอันนี้ผมเดินเหยียบมันจะลงแล้วก็ มันก็ช่วยเรื่องการระบายน้ำการถ่ายเทของน้ำได้ดีนะอันนี้ผมความคิดของผมและผมก็ได้ทำแล้ว มันเห็นเองแค่นั้นเองนะ อันนี้ก็คือลงมือทำแล้วเรามองพื้นที่ของเราแค่นั้นเองฮะว่ามันออกมาตอบสนองแบบไหนแค่นั้นเองครับ อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่ไอ้ต้นเนี้ยผมใบมันจะหนากว่า มันสะสมอาหารได้ดีกว่า เนี่ยใบมันจะหนากว่าต้นนู้นเลยเนี่ยใบหนา อันนี้ดูสภาพอันนี้เป็นหนามดำ หนามดำจริงๆ4 ปีมันคงยังไม่ได้ลูกอันนี้แต่หมอนเนี่ยมันเข้า10 ปีแล้วนี่ฮะ ต้นเนี้ยผมว่ามันสมบูรณ์มากเลย สมบูรณ์กว่าต้นนู้นอีก ต้นนู้นเคยมีหนอนกินต้นอยู่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นหนามดำเหมือนกันฮะ อันนี้ในแนวทางผมก็จะทำแบบนี้นะในปีนี้ ก็ เป็นปีแรกที่ผมทำ PRM เต็มระบบเลยนะ จากหักดิบมาตั้งจากทำอินทรีย์ 100% นะผมบอกเลยของผมมา 100% ได้เลย เพราะผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีก็คือใช้หลักการ อินทรีย์มาตลอดก็คือใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ ขี้วัวขี้ไก่แล้วก็เป็นอินทรีย์ที่ไม่มี ไม่ใช่อินทรีย์เคมีอะฮะเอาง่ายๆและไม่เคยพ่นยาณวันนี้ผมก็ยังไม่เคยพ่นยาเคมีอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเติมแค่ธาตุอาหารทางใบแค่นั้นเองนะฮะ เพราะผมทำมาในส่วนผมเนี่ยก็แปลงเนี้ย10 ปีแล้ว ผมเดินอินทรีย์มา10 ปีไปสุดหมดแล้วฮะ สุดท้ายกลับมาในรูปแบบเพียงพอและพอเพียง และได้ธาตุอาหารที่ครบนี่ฮะ ในหลักการที่อาจารย์พ่อพูดก็คือเดินทางสายกลางนะฮะนี่ฮะ ออกมา ผมว่า ไม่ต้องไปทางไหนแล้วนี่ฮะไม่ต้องไปทางไหนแล้วแค่เราเข้าใจต้นพืชแล้วก็ให้อาหารเขาในแต่ละช่วงให้ พอแค่นั้นเองจริงๆก็ไม่ได้ต้องอะไรหรอกผมว่าเติม NPK ตอนที่เรามองต้นไม้ว่าเขาเริ่มขาด เราจะมองยังไงก็คือมองจากสภาพต้นสภาพใบมันเล็กมันเหลืองมันอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องปรุงดินนะไม่ใช่ว่าเป็นเน้นที่ใบอย่างเดียวนะ ถ้าดินมันดีเนี่ยมันก็ส่งผลที่ ทรงต้นของมันเองทรงใบของมันเองนี่ฮะที่ออกมาก็ถือว่าพอใจแล้วฮะ ยังไงก็ฝากไว้ครับสำหรับ AC ที่มาทีหลังก็อันนี้เป็นคลิปยืนยันได้ผมทำมา จะเข้า10 เดือนละนี่ฮะ เดี๋ยวผมเก็บไว้ในโน้ตกลุ่มให้ครับสวัสดีครับ